เขาพ่อใหญ่เสืออยู่ว่าเจ็ดแปดเก้า
มามา จังไหนว่าเจ็ดแปดเก้า
อืม
จังไหนว่าสิว่าเลขเจ็ดแปดเก้า
เลขที่สูงอยู่
เลขที่สูงอยู่เตี้ย
แม่นแม่น สูงอยู่เด้ คันฝันในราทีแบบนี้มันสิสูงอยู่เลย
ฝันฝันเกี่ยวกับเลขเป็นบ่
แม่น
ได้ตัวเลขอยู่บ่
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ได้ห้าสาม
ฝันว่าจังไหนคือว่าได้หาสาม
เลี้ยวเห็นเลยล่ะ
เดี๋ยวเห็นเลข
เลี้ยวเห็นคักๆล่ะแดงสีแดงพร้อมจัก
มันมาจังไหนคือ สีแดงพร้อมบ่
อืมเขาค่ายเขาค่าแต่ว่าห้าสามเห็นห้าสาม เจ็ดห้าสามก็ดีวุ่น
มัน เจ็ดห้าสาม
อืมแต่ว่าตัวเจ็ดนี่มันมันบ่มันบ่แก่งคนใดวะ
มันบ่แกล้งเพิ่นใด เอาอัน มันลอยมาหรือมันเป็นจังใดมามันโผล่ขึ้นมาจังใดปรากฏว่าในความฝัน
เห็นก็ยังอยู่ในเป็นแผ่นกระดาษนี่ล่ะ
โอ้เห็นคือยังอยู่ในกระดาษติ
อืม
เห็นเห็นเห็นมันวางอยู่บ่พอชีเห็นมันวางอยู่
เห็นมันว่างทีมทีมอยู่กับพื้นดินนี่ล่ะเลี้ยวไปเห็นเลยนะ
โอ้ โอ้ เดี๋ยวไปเห็นเลย
อืม
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
สีแดงพร้อม
สีแดงพร้อม
บ่มีตัวอื่นนำบ่
บ่
บ่มีเขียนรายละเอียดอื่นนั่นบ่
บ่หยังเลยเลี้ยวเห็นซื่อๆนี่
มีแต่ตัวเลขคอรอเลยติ
เออ
เอา
เออ
ฝันซ้ำนี่ก็เห็นเลขซ้ำนี่แล้วก็
ฝันเมื่อคืนนี่เราโอ้ยังงานพวกงาน
ตื่นบ่ ฝันเมื่อคืนนี่เลยมันบ่
งาน
อ๋อ
เออ
ช่วงใด
ช่วงขอนแจ้งนี่หรอก
ช่วงขอนแจ้งแสดงว่าเป็นวันพระแล้ว
แมน
เป็นศีลดับเด้มื้อนี่เนาะ
แมนนี่จังหวะ
แม่นบ่
ผมก็รู้ก็อาจจะแมน
เออเป็นศีลดับเด้มื้อนี่
ผมก็ นั่นล่ะ
คันข้ามคืนไปแล้วมันก็สิเป็นวันศีล
อืม
แสดงว่าฝันคันฝันวันศีลตอนสีแจ้งนี่มันจากแม่นอยู่เด้
จังหวะ
แต่ว่าหาสามนี่เห็นชัดคักกันบ่
เห็นเห็นเห็นหาสาม
สิลงทุนบ่บาทที่นี่
อยากล่องอยู่แล้ว
อยากลองอยู่ติ <laughs>
อยากล่องไปเนี่ยอยู่แล้ว
เออ ไว้ลงทุนเด้กันฝันได้คักปันเนี่ย
ฝันฝันขึ้นนี่ อืมซื้ออยู่แล้วผมซื้อทุกงวดอยู่แล้วเรียกนะ
บ่เอาทุกวัดอยู่แล้วบ่
บ่แม่นว่าบ่ซื้อซื้ออยู่แล้วนะ อืม
โอ้คือสิฝันดีคักแท้เนาะ
ว้าย
ปกติกับฝันดีจังซี่ตลอดเลยเนาะ โอ
มันเนี่ยเฮาบ่คิดไปตั้งๆหน้าๆหรอกแต่ว่าเฮาคิดเฮาฝันเองเฮานอนหลับเฮาก็ฝันไปเลยก็
้ เออ
หูเมียขึ้นเอ้า ฝันตัวนี่ว่า
ยังว่าเอา
อืม
มันก็หายากอยู่ที่ผู้ที่ฝันแม่นๆผู้ที่ฝันได้หางเดียวนี่ ส่วนมากคนที่ฝันยาวๆเห็นไหม
อืม
ฝันยาวๆมาล่ามจามจ้าไป
เออ
เอาก็จักสิตีจังไรเห็นไหมตีความฝัน
เออ เออ
ไว้กันแต่ว่ากันว่าฝันได้เลขตัวเดียวคอรอจังซี่มันก็ไว้ ก็อยากเอาแน่ยุ่นแล้ว
เอออยากลองลองซิมอยู่เลยว่าที
การลงทุน นี่ซิมมึงอยู่แล้วจาก
เออ
ห้าบาทสิบบาทอยู่นั่นแหละเออแล้ว
เออเออ อย่าไปซิมมัน
เออ ฮะ
นั่นเอาซิมพอประมาณเฮานี่ล่ะ
เออก็ซ้ำเฮานี่ล่ะเฮาก็อย่าไปเสือมันหลายเนาะ
อืมอย่าไปงมงายมันคักหลาย
เออบ่งมงายหรอก
เออแต่ว่า
แต่ว่าก็ลงทุนแน่ก็ดี
เออลงทุนเนี่ยก็ดี
ลองเบิ่งก็ดีหาเทียนเป็นโชคลาภเนาะ
ครับ ครับผม
อืมคันบ่ลองก็บ่รู้
อืม
บ่ดูก็บ่เห็น
ไม่เห็นว่าพ่อกันกับซ้ำวาสนาตัวเห็นไม่เห็นกันอีก
ว้ายมาเห็นว่าพ่อกันเนาะอ่า
<laughs> โดนนั่นที่เดี๋ยวที่ตัวที่ห้องที่อะไรมา พ่อกันอีก
เสียสิเห็นกันแต่ละเทื่อ
เออเออนั่นแล้ว
จักไผไปใส่มาใส่เนาะ
อืมต่างคนต่างเหตุต่างคนต่างไปหาการหางานหารับจ้างรับบายเพิ่นกินไปนี่แหละ
แม่น อืม ได้โชคได้ลาภเขากับว่าแม่นว่าสิตั้งหน้าตั้งตามาเฮ็ดเอาเนาะ
ครับ ครับผม
เฮาบ่ได้เสืออันปานใดเด้
ครับ
แต่ว่ากันฟันดีก็มาเว้าสู้กันฟังเนาะ
เออ แม่นอยู่ครับแม่น
ลงทุนไปแน่ห้าบาทสิบบาทย่างเบิ่งดวงเจ้าของ
ครับ ครับ ครับ
ได้ตัวเลขดีๆก็มาเว้าสู้กันฟังเนาะ
ครับ
กันบ่เว้าสู้กันฟังคันมันออกแล้วเว้าสู้ฟังกันว่าแน่คือบ่บอกได้แต่กี้เพราะว่านี่แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออเอามาเว้าสู้กันฟังนี่
ครับ
พี่น้องท่านผู้ฟังผู้ชมก็พิจารณาไปนำนะครับ
ครับ
พอคิดเพิ่นฝันว่าเพิ่น เห็นเลขอยู่กระดาษนะครับกระดาษวางอยู่เป็นตัวเลข ห้าสามนะครับตัวที่สามนี่บ่ชัดเจนปานใดนะครับตัวที่สามบ่ชัดเจนปานใด ตัวที่สามนี่เป็นเป็นเลขเจ็ดบ่
ครับเลขเจ็ด
คล้ายๆกับว่าเป็นเลขเจ็ดเนาะ
ครับ
แต่ว่ากับบ่ชัดเจนปานใด
แต่ว่าเลขล่างผมมักเจ็ดหนึ่ง
เลขล่างมักเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เอามาแต่ใส่คือสีมักเจ็ดหนึ่ง ขึ้นมัก หรือจังไหน
ตอนนั้น
เอาเว้าเว้าเว้าสู้กันฟังนะ
ตอนฝันตะพุ่นเนาะหลังเลขออกกันว่าเจ็ดหกที่ว่าให้กันฟังนั่นล่ะ
โอ้ โอ้ หลังเลขออก
ให้ให้ว่ามันเป็นเจ็ดหนึ่งก็ได้เป็นเจ็ดหกก็ได้ ก็เลยอยากซื้อเลขล่างลัทธิของของฝันมันมันอยากใครอยากเป็นเลขล่าง
อืม อ่า
ก็ก็เลยอยาก ซื้อบนซื้อล่างไว้น้ำสิ
อืม
แต่ว่าหาสามนี่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
แต่ว่าตามลัทธินี่มักจะเป็นเลขล่างกันบ่
ครับความฝันของผมแต่ว่าคนอื่นก็เจ้าที่ฝันบนหรือฝันล่างก็บ่รู้น้ำก็เจ้า แต่ว่าลัทธิผมฝันมันจะชอบอยากเป็นเลขล่างออกมาอย่างไรอยากเป็นเลขล่างหมด
อืม
เป็นไงว่าตัวชนะฝันคือจังเขาละคุยเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าให้ให้
ครับ
ให้เว้ากันตามตรงๆเลยคือว่าฝันนี่ก็เข้าทุกงวด
ครับ เข้าทุนแล้ว
ก็ ก็มีงวดเข้างวดบ่เข้าบ่
งวดก้อนนี่เว่าเขาพญาจักงวดก้อนนี่
โอ้
พญาจักคนวางอย่างคนคนมักสวงก็มักน้ำกันสวง
โอ
อืม้
ว่าก้อนก็ได้
หมดพากันซื้อสองหนึ่งมันออกหนึ่งสอง
บ่กลับเลย
เรียก ว่าเขาจ่อย
ป้าติโธ โย
แต่ว่างวดนี่ถามพญาจัก
ความมั่นใจแม่คือคักเดี๋ยวว่าบ่กลับเลย
ถามพญาจักเมื่อเช้าคนใดสีแต่ว่าผมบ่พ้นผมมังหา
อ๋อ มักหาเอาไปใส่กันขนาด
<laughs>
<laughs>
บาน
นั่นละ
ห้าสามห้าสี่รถแล้วเนาะ
ห้าสามนั่นละ
อ่า
เออเปิดจีรมันบ่มีไฟดอกอยู่นี่มัน
แม่น
แต่ว่าแต่ว่าของพ่อคิดนี่เพิ่นได้เพิ่นเห็นแดงจึ้งครึ่งนะครับคือห้าสาม
จะไป
เป็นเจ็ดห้าสาม คือว่าคนขอเลขขอหวยไปพ้อกัน
อืม
ก็จะถามกันเป็นธรรมดาว่า มักตัวใดผู้ใดมักตัวใดนะครับ แต่ว่ากับว่ามีการพนันดอกแต่ว่าคุยกันไปซื่อๆ
คุยกันไป
เอามาจับใส่กันนะครับเอามาจับใส่กันว่า สิเป็นตัวใดนะครับ
ก็ก็มันเก่ามันยังสองตัว
นี่นะครับกับตัวเลขที่พอคิดเพิ่นฝันได้นะครับเนาะเพิ่นฝันว่าเห็นตัวเลขแดงจึ้งครึ่งอยู่นะครับอยู่บนกระดาษนะครับมีห้าสามนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งตัวที่สามนี่บ่ชัดปานใดนะครับเพิ่นว่าเป็นสิเป็นเจ็ดจังสี่ล่ะเพิ่นว่าเจ็ดห้าสามนะครับ อ่าเป็นความฝันของเพิ่นนะครับเพิ่นฝัน อ่าได้ตัวดีเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังนะครับก็บ่เคยพบพ้อกันดอกบางเทื่อก็สามเดือนยังค่อยพ้อกันเทื่อนึง แต่ว่าช่วงนี้ก็ฝัน อ่าได้ตัวดีเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังนะครับก็บ่เคยพบพ้อกันดอกบางเทื่อก็สามเดือนยังค่อยพ้อกันเทื่อนึง แต่ว่าช่วงนี้ก็พ้อกันอีกแล้วนะครับ
เรียกว่า
เดือนละเทื่อ
เงินนึง
ช่วงช่วงเลขออกกระดำหากันพุ่นละเพราะว่าเพิ่นคนเป็นคนบ่ใครอยู่กับหม่องปานใดเพิ่นไปหันมานี่นะครับเนาะทำมาหากิน
แสนสูงพี่น้อง
อ่าทำมาหากินไปทำงานหม่องหันหม่องนี่นะครับแต่ว่าความฝันของเพิ่นก็มีเขามีหลุดนะครับแต่ว่าส่วนมากสิเข้าหลายกว่า นะครับสิเข้าหลายกว่า อ่าพี่พี่น้องป้องไปบ้านใกล้ๆกันเพิ่นก็ซาก็ลืออยู่แต่ว่าเพิ่นเป็นคนบ่บ่ใครลงทุนนะครับเพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วเพิ่นก็ไป เพิ่นก็บ่สนใจจังซี่นะครับ อ่าแอดมินก็เห็นว่า เพิ่นฝันแล้วมักสิเป็นโชคลาภก็เลยมาพ้อเพิ่นพอดี ก็เลยได้ตามเอาแนวทางเพิ่นมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับนำไปพิจารณาว่ามันสิแม่นบ่ งวดนี้เพิ่นฝันเห็นเลขแดงจึ้งครึ่งเลยนะครับ กันสามตัวกับเจ็ดห้าสามนะครับสองตัวกับห้าสามนะครับเด้อ งวดนี้ลงทุนนำกันเด้อ ลงทุนนำกันหาเทียมันแมนเพราะว่า บ่ใครพ้อกันนะมาพ้อกันได้จังใดยังสินะ <laughs> เป็นดวงนี่เป็นดวงอีหลีนี่ยังมาพ้อกันเนาะ จังใดก็ลงทุนเบิ่งหาเทียมันเป็นโชคลาภนะครับ คันฝัน ฝันขอนที่แจ้งเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็แสดงว่าเป็นวันพระแล้วนะครับ เป็นวันพระแล้วเป็นวันศีลดับแล้วก็อาจสิแม่นหรือเพิ่นว่านะครับ ตามลัทธิของเพิ่นเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เพิ่นก็ฝันบ่ได้หลายดอกเพิ่นฝันได้ซ้ำนี่แหละนะครับ คนนี่น้อยนักหนาสิฝันเป็นโชคลาภนะครับส่วนมากก็กินหลายนอนหลายฝันหลายซื่อๆนะครับก็ฝันเป็นโชคลาภเพิ่นสิฝันบ่หลายนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ หรือแม่นเว้าหลายซื่อๆกับบ่รู้ล่ะแอดมินก็ได้
เพราะว่ากันนะ ทางเนาะ
เอาก็ให้พี่น้อง อ่าโชคดีอยู่ดีไม่แห้งกันสู้ผู้สู้คนเด้อก็เอาไปพิจารณาเบิ้งนะครับ
ใส่จักรยานลองแนวแทนมอเตอร์ไซค์แน่น้ำมันแพง
เอาไปพิจารณาลองเบิ้งว่าความฝันของพ่อคิดสิเข่าบ้องวัดนี่นะครับ อ่าขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง สู้ผู้สู้คนเฮงเฮงรวยรวย
ใส่จักรยานแทนมอเตอร์
อ่าขอให้ถูกหวยน้ำกันเมื่อสู้ผู้สู้คนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอย่าเก็บอย่าจน ขอให้ตัวเลขที่พ่อคิดเว้าสู้ฟังนี่เป็นตัวเลขโชคลาภของพี่น้องเด้อ โศกโศกมันมันครับโศกโศกมันมัน สวัสดีครับสวัสดีครับ